สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตลาดรถมือสองรวมรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้จะรีวิวนะคะ ขอส่งรีวิว สักคันนะคะ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะคะ Honda ซี อาร์ วี ปี สองพันเจ็ด ตัว S สิงคโปร์นะ S ตัว S นะคะ เครื่อง สองพัน เกียร์โต้ไม่ติดแก๊ส ไมล์น้อยๆ อยู่ที่ประมาณ แสนสามหมื่นกว่ากิโลเมตร ปี สองพันสิบ ได้เป๊ะได้เดิมได้คือคือคือรอบคันเนี่ยคือคือหาจุด เขาเรียกว่าอะไรอะหาจุดแบบ อ่าตำหนิไม่มีนะคะ คือตัวนี้เป็นรถไฟแนนซ์ยึดนะคะ ไฟแนนซ์ยึด ส่งลานประมูลนะคะ ส่งเข้ากรุงเทพคือส่งเข้าส่วนกลางเนาะ อันนี้ประวัติรถ อ่าใช้มาน้อย คือรถใช้น้อยนะคะคันนี้นะคะ ใช้งานมาน้อยมาก <laughs> มีน้องเช็ด คือคันนี้ใช้งานมาน้อยมากอะปีสองพันสิบสีดำสีเต็มสีดำนะคะอ่ะเราให้พนักงานทำความสะอาดให้ดูเลยนะจ๊ะๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟโปรเจคเตอร์ แวววาวสวยนะคะ หลอดนะคะ โคมดำ แล้วคงตะเข็บสวยเป๊ะนะคะ ไม่มีหยดมีเยิ้มเนาะไม่ติดแก๊สนะคะ สีเต็มสีดำสีมันนะคะ รถเพิ่งได้มาจะเป็นป้ายต่างจังหวัดนะคะ คือตัวนี้มันก็คือคอนเซ็ปต์รถยึดเนาะเป็นป้ายต่างจังหวัดจังหวัดตากนะคะ ก็ อันนี้โอนลงดีลเลอร์คือโอนลงกรุงเทพแล้วนะ ต่อไปจะเป็นป้ายกรุงเทพอัตโนมัติเลยนะคะ จะเป็นป้ายกรุงเทพตอนนี้รอป้ายใหม่มาใส่นะคะ ตอนนี้เราเห็นเลยน้องเขารักรถมากนะเขาทำความสะอาดให้เห็นจะๆเลยเนาะอันนี้ก็เราก็ถ่ายรีวิวของเราไปนะส่วนหน้าที่ของเรานะคะ อ่า ชุดกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของมีโลโก้ฮอนด้าอยู่ตรงกลางนะคะ กับอ่า โครเมียมก็สวยเนาะโครเมียมสวยสองชั้นนะคะ ตัดด้านล่างมาคือสามชั้นนะโครเมียมของชุดกระจังหน้ารถเนาะ <laughs> ชุดกระจังหน้ารถน้องก็เดินไปแล้ว <laughs> น้องก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูรักรถก่อน <laughs> เขารักรถเขาบ้างเราดูแลประมาณตัวนี้นะคะ ก็น่ารักเนาะน้องๆเขาอ่านะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาค่ะไฟตัดหมอกนะคะเรียบร้อยนะคะพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ ด้านล่างก็คือสเกิร์ตสเกิร์ตคือสเกิร์ต body รถอะค่ะสเกิร์ต body รถ ได้ความหนาความเต็มนะคะนี่สเกิร์ตรถนะคะ แผง แผงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีแผงคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ทางกลางด้านด้านคือด้านกระจังหน้านะคะ จะมีแผงทางกลางคล้ายๆกระจังไอแผงรวงผึ้งรังผึ้งใหญ่ๆนะคะ มันจะเป็น ระบายความร้อนนะคะ ข้างในเป็นหม้อน้ำเนาะอันนี้เป็น option ที่เออตอบโจทย์ดีมากเลยนะคะ เพิ่งเห็น ก็ คันนี้ปีสองพันสิบ สองพันสิบเนี่ยคือ คือคือมันจะได้คือสภาพสดมากนะคะสภาพสดสดมากนะคะ ดูได้เลยนะ แต่คงตะเข็บเนี่ย เป๊ะนะคะไม่มีหยดมีย้อยนะไม่มีแบบอ้าไม่มีอะไรเลยนะ ตะเข็บเรารถเนาะ ล้อนะคะล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วยางมิชลินนะคะสิบเจ็ดนิ้วยางมิชลินมาด้วย เดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ สิบเจ็ดนิ้วมิชลินนะคะขอบสิบเจ็ด เจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากเลยยอมรับนะคะ ดูที่มีสาดกันทรงกันโคลนข้างล่างเนี่ยเขาจะมีสาดกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะ สาดกันสนิมให้แล้วเป็นรถต่างจังหวัดสงสัยจะใช้ในเมืองนะใช้แบบเล็กน้อยอะนะคะ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุหลุดหลุดไม้หลุดมือมานะคะก็ น่าเห็นใจเนาะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แต่สินค้ามันก็ต้องเปลี่ยนมือ การใช้งานไปโดย แบบคือสินค้ามันเป็นแบบคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบ ระบบไฟแนนซ์เนาะยึดมาก็ขายต่อมันก็เป็น ระบบการจัดการของทางไฟแนนซ์เขาแล้วก็ทาง แบงก์ธนาคารนะคะ อ่า มาดูภายในนะคะภายใน ภายในนะคะภายในก็ ภายในก็คือประตูข้างแผงข้างประตูนะคะอันนี้คือแผงข้างประตูฝั่งคนนั่งนะคะ ที่จับมือก็ เอ่อนะคะเป็นจะเป็นพลาสติก พลาสติกหนังดำ พลาสติกแข็งหนังดำนะคะอันนี้คือพลาสติกแข็งนะคะ แถบนะคะแล้วก็จะมีแถบฟิลเลอร์นะคะ แถบฟิลเลอร์สวยงามตัดลงมานะคะ อ่านี่เป็นหนังเย็บนะคะหนังเย็บสี ครีมนะคะสีครีมอันนี้หนังหนังนิ่มหนังอ่อนนะคะหนังนิ่มนะคะสีครีมนะคะแล้วก็ อันนี้เป็นพลาสติกแข็งนะ เป็นแบบ คือจะมีความลูกเล่นนะคะลูกเล่นของ แผงข้างประตูเนาะ คือลำโพงนะอันนี้คือลำโพงรถนะคะ เอ่อนี่คือฝั่งคนนั่งเนาะ ฝั่งคนนั่งนะคะ เข้าไปก็เป็น แถบ sealer สเตนเลสนะคะ บางมีคำว่า CR-V ชัดเจนนะคะ อ่าผ่านไม่ได้นะคะตัวนี้คือได้ความสวยความเดิมมันจะมีนี่เลยนะคะนี่เลยเพจนะคะเพจรถ เราจ้องด้วยความ <laughs> เพจรถสเปคนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่เลยให้ดูไว้เลยนะคะ Honda Honda Auto โอ้ นี่ค่ะอ่านได้เลยค่ะไทยแลนด์นะคะ นี่สเปครถเขาเนาะ โอเคเนาะสวยตัวถังสวยเป๊ะนะคะไม่มีรอยบุบสลายไม่มีรอยขยับนงขยับน็อตนะคะเสาเสาคานนะคะต่างๆเนาะ อันนี้คือสภาพผ่านนะคะ ผ่านเลยอะเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีครีมหนังสีครีมฝั่งคนนั่งนะคะ ถ่ายที่มืดขออภัยนะคะ เบาะหนังสีครีมนะคะสีครีมดูได้เลยสีครีมสเปคนี้จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะเบาะหนังสีครีมนะคะ เต็ม ตึงไม่ยับไม่ย่นนะคะไม่มีแตกนะคะคือเบาะเขานะคะ อ่าไปด้วยนะคะ ข้างกลางก็เป็นเออโทษทีเราหันไปหันมานะข้างกลางนะคะกลางระหว่างคนนั่งคนขับกับเบาะคนขับกับคนนั่งนะคะจะมีเขาเรียกว่า เก๊เก็บของนะคะ มันจะมีที่วางแก้ว อันนี้ที่เปิดปิดรู้สึกว่าตัวนี้เขากำลังสั่งทำอยู่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เลื่อนได้นะปิดเปิดได้นะคะ โอเคสองสามช่องกว้างใช้งานได้เยอะนะคะ โอเค มาดูคอนโซลนะคะคอนโซลมันจะมี คอนโซลดำนะคะ คอนโซลดำ ดำก็เรียบร้อยมาก นะคะคอนโซลดำเรียบร้อยมากนะคะคอนโซลเนาะ แล้วก็ มีชุดแอร์นะคะ ชุดแอร์ก็ ทางกลางสองช่องหนึ่งช่องสองช่องนะคะ แล้วก็ฝั่งคนข้างนะคะ ข้างทั้งสองข้างอีกสองช่องนะคะ ก็เป็นรวมทั้งสี่ช่องนะคะแอร์นะคะแอร์ก็สาดเต็มนะคะสาดเต็มและเย็นนะคะ เอ่อ อันนี้ sealer นะคะ ตัดลงมาด้วย sealer สแตนเลส สวยนะคะ สวยงามได้ความสวยงามนะคะเก๊เก็บของลงมาก็เป็นพลาสติกแข็งนะคะพลาสติกแข็งก็คือพลาสติกเป็นแบบคือน่าจะเป็นแบบพลาสติกเป็นรถเขานะคะ ที่เก็บของนะคะ ข้างในเป็นเฉดดำที่ที่เก็บของเนาะ โอเค อันนี้ด้านหน้าผ่านนะคะ ไม่มีรอยขูดไม่มีรอยย่นไม่มีรอยยับด้านหน้าสวยนะคะ ทางกลางนะคะ เป็นชุด อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะคะ ก็เป็นสเปครถเลยนะคะ ไม่มีการแบบ ไม่มีการอัปเกรดมาหรือ modify มานี่หน้าเดิมโรงงานเลยค่ะเดิมโรงงานเลยเนาะชุดเกียร์นะคะ ปรับแอร์นะคะ ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ ฝั่งตรงนั้นนะ เครื่องเสียงนะคะ ปรับโหมดต่างๆนะคะ กงสแกนได้ครบนะคะ อ่า ดี วี ดี ซี ดี นะคะ ก็ใส่ช่องนั้นนะคะ ใส่ช่องแล้วเสียบเข้าไปแล้วฟังเพลงนะคะ เปิดเพลงออกมาได้เลยนะคะ เปิดปิดได้นะคะ ครบอุปกรณ์เขานะคะ ครบครันนะคะ จบที่ คอนโซลกลางนะคะ โอเค ข้างบนก็เป็นระบบคือไฟนะคะ ไฟก็คือมีไฟเก๋ง ไฟเก๋งทั่วไปนะคะ ก็มีเปิดปิดไฟต่างๆ มีที่อ่าเก็บของเล็กๆนะคะ เหลียบลิ้นที่เก็บของนะคล้ายๆเก็บพวกวงเว้นตรงเว้นตาต่างๆ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้ม่านกันแสงนะคะทำกันแสงไปนะคะ มีที่ได้อะไรบ้างก็มีกระจกเนาะกระจกโอ้ส่องได้ด้วยก็มีกระจกให้ด้วยนะคะ เปิดปิดไฟได้ไหมโอเคไม่มี เนาะ เอ่อเพดานเรียบร้อยนะคะ เพดานได้ความเรียบร้อยเนาะเพดานได้ความเรียบร้อยทั้งคันเลย ดูได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นเบาะ เบาะฝั่งคนนั่งนะคะ เบาะฝั่งคนนั่งก็ นี่เลยนะคะเบาะฝั่งคนนั่งนะคะ ก็ได้ความเรียบร้อยนะคะไม่คือคือคือเบาะเนี่ยคือคือคือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสาซ่านนะคะสาซ่านไม่ยับไม่ย่นนะคะแต่ผ้าผ่านเลยเนาะ อ่าชุดตัดกะเข้ากับแผงข้างประตูนะคะเข้ากับแผงข้างประตูนะสี สีออกเรียกว่า สีครีมเหมือนกันเลยนะคะ สีครีมนะคะแผงข้างประตูแล้วก็เบาะสีครีมนะคะ โอเคนะด้านหลังให้ความเรียบร้อยนะคะโอเคนะคะ สีครีมแผงข้างประตูก็นี่ค่ะเหมือนเดิมนะคะ พลาสติกหนังดำพลาสติกแข็งดำนะคะแล้วก็ ตัดด้วย sealer สเตนเลสสวยงามนะคะ เอ่ออันนี้ก็คือหนังนิ่มหนังอ่อนนะคะหนังคือสีครีมนะคะตัดเย็บสวยงามประณีตนะคะ ที่วางแก้วนะคะแล้วก็ลำโพงนะคะ เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านท้ายรถด้านท้ายรถนะคะ ด้านท้ายรถเนาะ ด้านท้ายรถนะคะด้านท้ายรถนี่ก็คือเห็นนะคะสีเต็มนะคะระบบฟงระบบไฟไฟนะคะ ไฟก็ให้ความ เขาเรียกว่าสาดส่อง สว่างไสวเวลากลางคืนนะคะสีแดงนะคะแดงนะคะแดงตัดขาวนะคะ ให้ความ สว่างไสวเวลาเปิดเวลาเลี้ยวเวลาอะไรก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเนาะ ด้านท้ายด้านท้ายรถมีไฟเบรกท้ายนะคะไฟเบรกท้ายสองข้างค่ะสองข้าง กันชนท้ายนะมันจะมีตียืดออกมานะคะตอบโจทย์แมทมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในก่อน ข้างในได้อะไรมั่งคราวนี้คือได้ความแบบ เป๊ะมากเลยเนาะ ปกติตัวนี้ด้านท้ายรถนะคะ เหลี่ยมเดิมนี่คือเราไม่อยากอวด <laughs> เหลี่ยมเดิมสวยงามเป๊ะสวยงามนะคะไฟองค์เลยอาร์อยู่ครบนะคะปกติตัวนี้แทบไม่มีทักคันนะคะปกติเซลล์เนี่ยเวลารีวิวจะไม่มีสินค้าคือไม่มีตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นหนึ่งในยี่สิบคันนะคะตัวเนี้ยที่วางที่วางของนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยที่วางของตัวนี้เนาะ หนึ่งในยี่สิบคันจะเจอนะคะอันนี้ก็ถือว่าเขาดูแลมาดีมากเจ้าของเดิมเขานะคะ อันนี้ด้านล่างเลยนะคะด้านล่างคือพลาสติก แข็งดำนะคะเป็นถาดนะคะถาดนี่ก็คือ พร้อมใช้งานนะคะ ขายของก็ดีนะคะขายของโปรดท้ายนี่โอเคเลยนะแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะด้านท้ายรถ ถ่ายในมุมแคบนะคะขออภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปไวนิดนึงเนาะคือสีได้ได้เป็นสีดำ เต็มสีดำคือสีแบบเรียกว่าอะไรอะสีแบบ คือสีผ่านนะคะ กันชนซุ้มล้อต่างๆเขาใส่มาครบใส่มาคือใส่มาคือแบบเป๊ะมาเป๊ะทุกล้อแล้วค่ะ ซุ้มล้อนะคะ ศาสตร์กันสนิมใส่มาแล้วนะคะไม่นิดหน่อยคือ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 ถ้าถามว่าปีนี้รุ่นนี้นานๆจะเจอแบบ คือ <laughs> คือแบบคือคือสวยอะคือคือมันมันสวยมากเลยอะค่ะ อันนี้แทบได้มาแทบไม่โมดิฟายอะไรเลยนะคะก็คือซักล้างทำความสะอาดแล้วก็ตั้งขายเลยเนาะ ไม้นะคะไม้แสนสามหมื่นกว่าๆนิดหน่อยนะคะอันนี้ชุดไฟข้างนะคะจะมีเฉดไฟสีขาวนะ ให้ความเขาเรียกว่า เอ่อ เวลาเปิดไฟลงไฟเลี้ยวได้เลยนะคะคือมันจะเป็นเห็นแบบ ชัดเจนและไกลเนาะ แผงข้างประตูสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีเลยโห สีสีครีมนะคะ สี สีครีมด้านล่างนะคะ สีครีมนะคะ แล้วก็ หนังชุดตัดหนังนะชุดตัดเย็บสวยงามนะคะ แล้วก็ sealer นะคะพลาสติกแข็งดัน อัดนะคะ เต็มประตู ฝั่งคนขับนะคะ เอ่อตัวนี้โหมดปรับเบาะนะคะ ปรับเบาะมันจะเป็นแบบ manual เนาะ manual ก็ สเปคเขาแล้วค่ะ manual นะคะ เบาะนี่คือชุดปรับเบาะนะคะ manual นะคะ สีเบาะสีครีมสี่แถวเอ่อ เบาะทั้งสี่ตัวนะคะ คือสภาพผ่านนะคะ สภาพผ่าน อุปกรณ์ต่างๆในรถ คือพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ คือถือว่า ถ้าตีคร่าวๆก็ประมาณสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะคะ ตีเป็นเกรดนะคะ ประมาณว่าปีสองพันสิบตัวนี้รุ่นนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปสบายๆเนาะไม่ติดแก๊สนะคะ ตัวถังสวย ประวัติดีนะคะ อ่า นี่ชุดพวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยนะคะสามก้านนะคะ มันจะมีสุดโลโก้ Honda ตรงกลางนะคะ แล้วก็มี Airbag เอ บี เอส อยู่ตรงนี้ด้านด้านกลาง ด้านล่างนิดหน่อยหนึ่งนะคะ sealer สแตนเลสสวยงามนะคะ พวงมาลัยหนังตัดเย็บสวยงามนะคะ มันจะเป็นซี่ฟันปลานะคะละเอียด เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว เราสตาร์ทให้ดูเนาะ เราสตาร์ทให้ดูนี่ค่ะใหม่ใหม่รถนะคะใหม่แสนสามหมื่นโอ้สตาร์ทมือเดียวด้วยนะคะสบาย แข็งแรงนะคะไม่ติดแก๊ส
ตอนนี้ข้อมูลข่าวสารก็เยอะแยะไปหมดนะคะก็
ไม่แสนสามหมื่นเนาะ
เอาเป็นว่าจริงๆแล้วที่ต้องการบอกจริงก็คือ
สบายสบายกันเลยนะคะคันนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนป่วยไม่อยากจะให้ปกปิดข้อมูลถ้าเกิดว่าไม่มีแอปอะไรเหล่านี้ก็เท่ากับว่า
ไปได้ไปนี่ไม่ผิดหวังเลยเนาะ โอเค อย่างไรก็ฝากคันไว้เป็นทางเลือกสักคันนะคะ นี่เลยค่ะ HONDA ซี อาร์ วี ปี สองพันสิบ สีดำนะคะ ราคาเบาๆอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เครื่อง สองพันนะตัว เอส นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับตลอดเวลาที่เต็นท์นะคะ ทักทายทีมขายของเราชื่อคุณตันหยงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา สามโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ